สวัสดีค่ะ กุ๊กกิ๊กกชกรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GG Channel โอ้วันนี้กิ๊กแต่งตัวทะมัดทะแมงแบบนี้นะคะ กิ๊กจะไปเล่นกีฬา extreme ค่ะ ที่กำลังฮิตติดเทรนด์ระดับโลกอยู่นะตอนนี้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าจะไปเล่นอะไร ไปดูเลยค่ะ กีฬา extreme ที่กิ๊กบอกก็คือนี่เลยค่ะ <laughs> คือเซิร์ฟสเก็ตค่ะนี่อ่ะประวัติมันก็มีอยู่ว่าที่กิ๊กไปค้นคว้ามานะคะเซิร์ฟสเก็ตนะคะก็คือสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะคะ ที่ถูกดัดแปลงจากผู้เล่นเซิร์ฟบอร์ดในทะเลนะคะ ในช่วงที่ไม่มีคลื่นเนี่ยเขาก็จะมาทำเจ้าตัวเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยนะคะ เพื่อให้เป็นเหมือนแบบเป็นบอร์ดเป็นบอร์ดที่เอาไว้เล่นบนบกเอาไว้ฝึกซ้อมก่อนที่จะไปลงเซิร์ฟในคลื่นนะคะ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกูรูคนนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้แนะนำว่าในประเทศไทยเนี่ยมีบอร์ดขายที่ไหนบ้าง แล้วก็สถานที่เล่นเนี่ยมีที่ไหนบ้าง ไปเจอพี่คนนั้นกันเลยค่ะวู้วู้ว้าวหล่อมากเย้แล้วนี่เราก็ถึงสนามแล้วนะคะ เราอยู่กันที่สนามหลวงค่ะ และนี่ค่ะ กูรูของเราค่ะ พี่เมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์หนูอยากถามพี่หน่อยว่าสำหรับพวก beginner ในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย มันต้องทำไงบ้าง ต้องเตรียมตัวไงบ้าง
ก็คือเริ่มจากแผ่นที่ง่ายๆก่อน
อ่าบอร์ดบอร์ดที่ง่าย
อันนี้มันจะเป็นของของจีนนะคะ มันจะ
ๆ ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงแล้วก็ truck มันจะแบบทรงตัวง่าย แต่ถ้าอันนี้ก็คือแบบได้อารมณ์เซิร์ฟสเก็ตเลย
อ๋อ เป็นเหมือนเซิร์ฟ
ใช่ค่ะ อันนี้จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ก็จะเล่นมัน
มันจะ
มันมาก
มันจะ มันจะยากอะดิ เพราะมันลื่นมากสำหรับ beginner ใช่ป่ะคะ
ๆใช่ค่ะ ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนก็ได้ แผ่นละประมาณสามพัน สามพันสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคแล้วก็แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็คือแพงมาก
ก็หมื่นกว่าบาท
อ๋อ
แต่ว่าก็สนุก แล้วก็ longboard ก็มีนะ
ลองบอกคือบอร์ดมันจะยาว แล้วก็มีบอร์ดสั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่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 
longboard ก็จะเป็นอันนี้ที่เขาเนี่ยเขาเล่นท่ากันอยู่เขา dance บน longboard
อ๋อ
dance อะไรนะ dance บน longboard ใช่
dance บน longboard
สนุกนะ
เฮ้ย เท่ว่ะ
อันนี้น้อง
ว้าแต่จริง ๆ ง่ายกว่าป่ะพี่ ถ้าถ้ายาวอ่ะ จริง ๆแล้วอ่ะ
แต่คือมันโช้คไม่ได้ค่ะ มันแบบไม่เหมือนอารมณ์เล่นในน้ำอ่ะ ถ้าตัวนี้มันจะเหมือนอารมณ์เล่นในน้ำที่สุด
อ๋อ เหมือน surf surfboard นะคะ ที่เล่นโต้คลื่น แต่อันนี้คือเซิร์ฟสเก็ตนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสเก็ตแบบ street
อันเล็ก
ที่เขาเล่นท่ากัน
ก็คือจะอันเล็ก
ใช่
เห็นป่ะเซิร์ฟแบบบอร์ดมันก็มีหลายแบบเนาะ
เราตอนตอนเราเลือกซื้ออ่ะก็คือเราต้องดูที่ส่วนสูงและน้ำหนักของเราขนาดแผ่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างพี่อ่ะร้อยห้าสิบห้าก็คือแบบสามสิบแต่พี่ไปซื้อสามสี่มันก็จะทรงตัวยากนิดนึงค่ะ
อืมมันก็ต้องอยู่ที่ความสูงด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะมันจะมีไซส์สามสิบสามสองสามสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีโย
อุ้ยความความรู้ใหม่ความรู้ใหม่เออ
ใช่ก็ก็ดูที่ส่วนสูง เล่นสนุกมาก
ของผู้เล่นแต่ถ้าเก่งขึ้นก็เราก็สามารถซื้อยาวหน่อยหรือว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เป็นอะไรที่คนมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะบอก
ใช่หาซื้อยากมากเพราะว่าเคยเคยเอาเข้ามาขายเคยเอาแผ่นนี้เข้ามาขายก็คือหมดแบบเกลี้ยงแล้วทุกวันนี้ต้องลบโพสต์ออกเพราะว่าไม่มีของที่จะให้เขาแล้ว
ขนาดกิ๊กสั่งก็ยังไม่ได้ค่ะ <laughs> คือตอนนี้แบบหมดหมดหมดเลยเนาะขนาดตลาดโลกกิ๊กไปดูในเว็บก็หมดนะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ราคาสูงในแบบคนก็มาปล่อยค่อนข้างสูงอะค่ะก็รออีกนิดนึงก็จะมีเข้ามาแล้วเดือนเดือนประมาณเดือนสี่เดือนห้าก็จะ
อ่ะฝากร้านฝากร้านฝากร้าน
ฝากร้าน M Style ด้วยนะคะ M Style underscore M E
เออไปซื้อบอร์ดกันได้นะคะแต่อีกสักพักหนึ่งเออก็ลงพอดีก็บอร์ดพี่มาเฮ้ยปีหน้าเลยเหรอ <laughs> ลงพอดีก็คือคงได้ไปซื้อพอดี
เดือนเดือนหน้าเดือนหน้าน่าจะมีของเข้ามาอยู่อะค่ะมีมีหลายมีหลายแบรนด์แล้วก็สั่งได้
เฮ้ ย
pre-order ได้นะคะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่เมย์ พอแล้ว อันนี้คือ beginner ใช่ปะคะ ก็จะต้องมี สนับเข่า
ใช่ค่ะป้องกันไว้ก่อน
นี่
ต้องใส่ทับกางเกงยีน
ใส่ใส่ทับไปเลยก็ได้นี่น้องโปะไปอย่างนี้ก็ได้จะได้ง่าย
เอาเหรอแค่อย่างงี้นี่นะคะ beginner เราจะไถไปหรือเปล่าหรือเราจะล้มก็ไม่รู้มาดูกันจะล้มอ่ะ
ไป ไปเลย ทัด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 
แบบสล็อตเล่น เออ
ไป
ถ่ายไม่ไปอ่ะมันต้องถ่ายแรง
ไป
นะอายเขาคนเล่นเก่งอยู่ฝั่งนู้นกลับฝั่งแป๊บนึง กลับฝั่ง
โปะอ่ะจับโปะหนึ่ง
ถ้าเห็นรูปในจีสวยหน้าสาวเก่งนะคะ
ถ่ายแรงๆเลย ไป บิดบิดบิด
และนี่ก็เป็นอีกอย่างฝากติดตามกิ๊กด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กิ๊กด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย